CMG Podcast สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ CMG Podcast กับผมดร.พันธการธานนท์นะครับ เรายังอยู่กับเรื่องราวของสามก๊กผ่านหนังสือเรื่องสามก๊ก Romance of the Three Kingdoms ฉบับย่อเรียบเรียงโดยสาระบุญคง วันนี้ใน EP ที่ 12 หลังจากที่ครั้งก่อนเล่าปี่รับเป็นเจ้าเมืองไปอยู่รักษาเมืองเสี่ยวพ่าย วันนี้ครับมาติดตามกันต่อว่าจะเกิดเหตุอะไรอีกบ้าง ติดตามได้ใน CMG Podcast วันนี้ครับ ตอน โทสะของโจโฉ ฝ่ายโจโฉเมื่อมาถึงกลางทางก็ได้พบกับโจหยิน โจหยินจึงบอกว่าลิโป้ซึ่งเป็นนายทัพยกมานั้นรูปร่างโตใหญ่มีกำลังกล้าหาญได้ตันกงเป็นที่ปรึกษา โจโฉได้ฟังดังนั้นจึงตอบว่าลิโป้นั้นมีฝีมือกล้าหาญก็จริงแต่หาความคิดไม่ได้ท่านอย่าเป็นทุกข์เลย จากนั้นก็ให้ยกทหารรีบไปถึงเมืองเต็งกวนแล้วให้หยุดตั้งค่ายมั่นไว้ ฝ่ายลิโป้เมื่อรู้ข่าวการศึกเช่นนี้แล้วจึงให้ลิฮองกับซิหลันคุมทหาร 10,000 นายไปอยู่รักษาเมืองกุนจิ๋วแต่ตันกงก็ทัดทานลิโป้ว่าเมืองกุนจิ๋วนั้นเป็นเมืองสำคัญเหตุใดจึงให้บุคคลดังเช่นลิฮองกับซิหลันไปอยู่รักษา แล้วตัวท่านจะไปรักษาเมืองแห่งใด ลิโป้จึงตอบว่า เราจะยกไปตั้งรับทัพโจโฉที่เมืองปักเอี้ยง ตันกงจึงว่าท่านจะไว้ใจให้ลิฮองกับซีหลันไปรักษาเมืองกุนจิ๋วนั้นข้าพเจ้าเห็นจะเสียแก่โจโฉฝ่ายเดียว ข้าพเจ้าเห็นว่าที่เขาไทสันเป็นทางจำเพาะเดินแต่เป็นทางลัดเห็นโจโฉจะรีบยกมาทางนั้น ขอให้ท่านแต่งทหารไปซุ่มอยู่สองข้างทางซอกเขาเห็นจะจับโจโฉได้โดยง่าย แม้ว่าตันกงจะแนะนำแผนการรบที่ดีให้กับลิโป้แต่ลิโป้ก็ยังคงยืนกรานในความคิดของตน ฝ่ายโจโฉรู้ข่าวดังนั้นก็รีบยกทหารมาถึงเขาไทสัน กุยแก่จึงห้ามโจโฉว่า ที่เขาไทสันนี้เป็นทางจำเพาะเดิน เกลือกลิโป้จะแต่งทหารมาซุ่มอยู่ขอให้ท่านหยุดทัพไว้ก่อน โจโฉได้ยินดังนั้นก็หัวเราะและตอบว่า ลิโป้นั้นเป็นคนหาความคิดมิได้ ซึ่งจะให้ทหารมาซุ่มอยู่นั้นเห็นเหลือความคิดลิโป้ โจโฉจึงให้โจหยินคุมทหารเป็นอันมากยกไปล้อมเมืองกุนจิ๋วไว้ ส่วนโจโฉก็ยกทหารไปจากเขาไทสัน ตันกงรู้ดังนั้นจึงว่าแก่ลิโป้ว่า โจโฉรีบยกมาด้วยกำลังโกรธเห็นทหารทั้งปวงจะอิดโรยขอท่านเร่งยกทหารออกรบเห็นจะมีชัยชนะแก่โจโฉเป็นมั่นคง แต่ลิโป้ก็ปฏิเสธแผนการนี้ของตันกงอีกครั้ง โจโฉจึงสามารถตั้งค่ายลงที่เมืองปักเอี้ยงได้โดยปราศจากการต่อต้านใดๆของลิโป้ ครั้นรุ่งเช้าโจโฉก็ยกทหารออกไปตั้งอยู่นอกค่ายและขับม้าขึ้นไปยืนอยู่หน้าทหาร เห็นลิโป้กับทหารเอกทั้ง8นายยืนอยู่ทั้งด้านซ้ายและขวา โจโฉจึงเอาแส้ม้าชี้หน้าลิโป้แล้วว่า ท่านกับเราจะได้มีความผิดกันสิ่งใดหาไม่ได้เป็นไฉนท่านจึงยกทหารมาตีเอาเมืองเรา โจโฉกับลิโป้ร้องด่าท้าทายกันอยู่ครู่หนึ่ง ลิโป้ก็สั่งให้จงป้าออกไปจับตัวโจโฉ โจโฉจึงให้งักจิ้นขับม้าออกรบด้วยจงป้าแต่เมื่อทั้งคู่รบกันได้30เพลงแฮหัวตุ้นจึงขับม้าออกไปช่วยงักจิ้น เตียวเลี้ยวเห็นดังนั้นก็ออกมารบด้วยแฮหัวตุ้น ทหารทั้งสี่นายรบกันเป็นสามารถก็มิได้แพ้ชนะกัน ลิโป้เห็นดังนั้นก็โกรธจึงขับม้ารำทวนออกไปรบกับแฮหัวตุ้นและงักจิ้น ทหารเอกทั้งสองนายของโจโฉไม่อาจทานกำลังของลิโป้ได้ก็แตกพ่ายไป โจโฉเสียทีแก่ลิโป้ก็คุมทหารกลับเข้าค่าย เมื่อโจโฉต้องพ่ายเช่นนี้ อิกิมจึงแนะนำให้โจโฉ นำทหารเข้าปล้นค่ายของลิโป้ เนื่องจากเห็นว่าลิโป้เพิ่งจะชนะไปคงจะมีใจกำเริบ นอกจากนั้นทหารที่รักษาการอยู่ทางทิศตะวันตกก็เบาบาง โจโฉเห็นด้วยกับคำแนะนำนี้ของอีกิม และสั่งให้ทหารจำนวน 20,000 นายเตรียมพร้อมสำหรับภารกิจสำคัญนี้ ฝ่ายลิโป้เมื่อกลับมาถึงค่ายก็ให้เลี้ยงดูและปูนบำเหน็จทหารทั้งปวงตามสมควร ตันกงจึงแนะนำลิโป้ว่า โจโฉแตกไปเห็นจะมีความคิดกลับมาทำการในคืนนี้ขอให้เกณฑ์ทหารไปรักษาด้านตะวันตกของค่ายให้มั่นคง ลิโป้ไม่เห็นด้วยกับคำเตือนของตันกง แต่ในที่สุดแล้วเขาก็ยินยอมทำตามคำแนะนำของที่ปรึกษาเอกท่านนี้ ด้วยคำแนะนำเช่นนี้ของตันกงก็ทำให้ลิโป้สามารถรักษาค่ายของตนเอาไว้ได้นอกจากนั้นก็ยังสามารถตอบโต้จนกระทั่งล้อมกองทัพของโจโฉเอาไว้ได้อีกด้วยโจโฉนั้นเห็นจวนตัวก็ขับม้าหนีฝ่าวงล้อมไปกับทหารเพียง5นาย จนกระทั่งไปถึงเนินเขาแห่งหนึ่ง ก็ได้ยินเสียงประทัดแล้วเห็นทหารยิงเกาทันลงมาดังห่าฝน โจโฉตกใจจึงร้องว่าผู้ใดมีกำลังจงช่วยชีวิตเราครั้งนี้เตียนอุยได้ยินโจโฉร้องดังนั้นจึงว่าข้าพเจ้ากำลังตามมาท่านอย่าทุกข์เลยแล้วเตียนอุยก็นำหน้าม้าโจโฉฝ่าเกาทันไป ส่วนทหารของลิโป้ที่ไล่ติดตามโจโฉมานั้นเตียนอุยก็ใช้หอกซัดพุ่งไปสังหารจนสิ้นหอกซัดในมือ ทหารของลิโป้ซึ่งตามมาก็เหลือกลับไปแต่5คนเท่านั้น โจโฉจึงสามารถกลับไปค่ายได้ในที่สุด ครั้นเวลารุ่งเช้าตันกงจึงว่าแก่ลิโป้ว่า เจ้าเมืองปักเอี้ยงนั้นหนีไปแล้วและในเมืองนั้นมีเศรษฐีคนหนึ่งชื่อเตียนซีซึ่งเป็นบุคคลที่ชาวเมืองให้ความเคารพขอให้ท่านหาเตียนซีออกมาว่ากล่าวให้มีหนังสือไปถึงโจโฉว่าท่านมีชัยแก่โจโฉแล้วบัดนี้ให้โกซุนอยู่รักษาเมืองปักเอี้ยง ท่านยกทหารไปตีเอาเมืองลิหยงให้โจโฉยกทหารเข้าปล้นเอาเมืองปักเอี้ยงเตียนซีจะคุมชาวเมืองรกกระหน่า เราจึงลอบยกทหารเข้าไปอยู่ในเมือง และจะเอาฟืนมากองตรงประตูทั้งสี่ด้าน ถ้าโจโฉเข้ามาแล้วเราจึงจุดเพลิงเผาเมืองและกองฟืนทั้งสี่ประตูขึ้นถึงโจโฉจะมีความคิดแก้ไขประการใดก็เห็นจะไม่พ้นมือเรา ลิโป้เห็นชอบด้วยจึงให้หาเตียนซีมากระทำการดังกล่าวซึ่งเตียนซีก็ยินยอมทำตามนั้นแล้วแต่งหนังสือให้คนสนิทถือไปให้โจโฉณค่าย เมื่อโจโฉรับเอาหนังสือของเตียนซีมาอ่านดูก็ให้จัดแจงทหารเตรียมไว้ แต่เล่าหัวที่ปรึกษาของโจโฉกล่าวว่าลิโป้นั้นหาความคิดมิได้ก็จริงแต่ได้ตันกงที่มีสติปัญญาดีมาเป็นที่ปรึกษาซึ่งท่านจะเชื่อเตียนซีแล้วยกทหารไปทำการนั้นก็ตามเถิด แต่ให้ยกไปเป็น3กองโดยให้ตั้งกระหนาบไว้นอกเมือง2กองอีกกองหนึ่งให้ยกเข้าไปทำการ ถ้าเห็นเตียนซีโกหกต่อท่านจึงให้ถอยทหารกองนั้นออกมา โจโฉเห็นชอบด้วยกับเล่าหัวจึงจัดกระบวนทัพไปตามนั้นแล้วยกไปเมืองปักเอี้ยง เมื่อไปถึงเมืองปักเอี้ยงแล้วโจโฉ ก็ได้รับการติดต่ออย่างลับๆจากเตียนซีเพื่อบอกกล่าวถึงแผนการโจมตีเมืองแห่งนี้ และในคืนวันหนึ่งซึ่งเป็นคืนเดือนมืด โจโฉก็ได้ยินเสียงม้าล่อพร้อมกับที่ประตูเมืองด้านทิศตะวันตกเปิดออกตามที่เตียนซีบอกเอาไว้โจโฉจึงนำทหารเข้าไปภายในเมือง แต่เมื่อถึงกลางเมืองก็มิได้เห็นผู้คนเดินไปมาจึงร้องสั่งทหารทั้งปวงให้รีบกลับออกจากเมืองทหารเอกของลิโป้ก็ขับม้าล้อมโจโฉเข้ามาจากทุกทิศทาง โจโฉกับทหารเอกก็แตกกระจายกันไปคนละทิศทาง เมื่อโจโฉพลัดกับทหารเอกของตนแล้วเขาก็ขับม้าฝ่าเพลิงหนีไปทางประตูทิศเหนือ พอพบลิโป้ถือทวนขับม้ามา โจโฉก็เอามือขวาขึ้นบังหน้าไว้ด้วยความกลัว ส่วนมือซ้ายก็ขับม้าฝ่าเลี่ยงเข้าไปถึงหน้าลิโป้ ลิโป้ไม่ทันสังเกตคิดว่าทหารของตัว ก็เอาทวนเคาะศีรษะแล้วจึงถามว่าเห็นโจโฉไปข้างไหนโจโฉได้ยินดังนั้นจึงเบือนหน้าเสียแล้วเอามือชี้บอกว่าโจโฉขี่ม้าเหลืองไปข้างโน้น ลิโป้มิได้สงสัยคิดว่าจริงก็ขับม้ากลับไปข้างหลังโจโฉจึงรีบขับม้าหนีออกไปทางประตูตะวันออก พอพบเตียนอุยเตียนอุยก็รบฝ่าทหารพาโจรออกไปจากแต่เมื่อมาถึงตรงประตูคือซึ่งไหม้ไฟอยู่ใต้หอรบก็ตกลงมาถูกท้ายม้าของโจโฉล้มลงตายกับกองเพลิง ทว่าโจโฉดิ้นออกมาจากกองเพลิงได้มีแต่เสื้อและผมกับหนวดเท่านั้นที่ไหม้ไฟ หลังจากนั้นก็ออกมาจากเมืองและกลับไปยังค่ายได้สำเร็จ รุ่งขึ้นทหารใหญ่น้อยก็ชวนกันมาเยี่ยมโจโฉ โจโฉหัวเราะและว่า ครั้งนี้เราเสียรู้จึงเสียทหารเป็นอันมากตัวเรายังไม่ตายก็คิดจะแก้แค้นลิโป้ให้จงได้ และเขามาเล้งนั้นเป็นทางจำเพาะเดินเราจะยกทหารไปซุ่มอยู่ข้างซอกเขาแล้วให้ทหารทั้งปวงซึ่งอยู่ในค่ายนั้นนุ่งขาวห่มขาวทำเป็นร้องไห้รักเราว่าเราตายเพราะไฟไหม้เมื่อความนี้รู้ถึงลิโป้ลิโป้ก็จะกำเริบแล้วยกทหารมาตีค่ายเราทั้งเขามาเล้ง เราจะนิ่งสงบไว้ เห็นทัพล่วงหน้าขึ้นมาถึงปากทางเราจึงจะยกทหารออกตีตัดกองทัพลิโป้ เมื่อกุยแก่เห็นด้วยกับแผนการนี้ของโจโฉ โจโฉก็สั่งเคลื่อนกำลังพลเพื่อไปปฏิบัติการตามที่เขาวางแผนเอาไว้ ฝ่ายลิโป้ไม่ได้ทราบข่าวลวงนี้ของโจโฉ ก็ยกทัพออกมากระทำการตามที่โจโฉคาดการไว้ กองทัพของลิโป้จึงถูกกองทัพของโจโฉ บดขยี้ที่เขาม้าเล้ง ลิโป้จึงพาทหารที่เหลือตายนั้นรบฝ่ากลับหลังมาเมืองปักเอี้ยง แล้วเกณฑ์ทหารทั้งปวงขึ้นรักษาหน้าที่เชิงเทินไว้มั่นคง ฝ่ายโจโฉก็ยกทหารกลับไปค่าย ขณะนั้นเกิดโรคพืชขึ้นที่หัวเมืองฝ่ายตะวันออก ข้าวในนาและยุ้งฉางเสียหายเป็นจำนวนมาก และทหารในกองทัพโจโฉนั้นก็อดข้าวปลาอาหาร โจโฉจึงยกไปตั้งอยู่ณเมืองเอียนเสีย เรื่องราวกำลังเข้มข้นและสนุกเลยนะครับ และสำหรับในตอนหน้ามาร่วมลุ้นต่อกันว่าจะเกิดเหตุอะไรอีกบ้าง ติดตามได้ใน CMG Podcast EP หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ